เคสนี้เป็นเคสที่เราจะปิดช่องว่างฟันหน้าแล้วก็คนไข้แก้ไขเรื่อง Smile Makeover นะครับ ลองยิ้มนิดนึงนะฮะ อาปากนิดนึงครับ ทั้งฟันบนแล้วก็ฟันล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการรักษากันว่าจะเป็นยังไง เราจะแก้ด้วยการใช้ครอบฟันเซรามิกนะครับ ในเคสนี้ก็จะทำฟันบน 10 ซี่แล้วก็ฟันล่าง 10 ซี่ครับ เคสนี้ก็สุดท้ายก็จบแล้วนะครับ เคสนี้หมอได้แบ่งเป็นการทำฟันบน 10 แล้วก็ฟันล่าง 10 ในการแยกทำทีละรอบ เพราะว่าคนไข้อยู่ที่ประเทศไทยนะฮะ เห็นดูว่าได้ shape ที่สวยงามทั้งหมดนะครับ คนไข้ยังเหลือช่องว่างข้างหลังที่ซี่ฟันกรามก็จะเก็บไว้สำหรับทำรากเทียมนะฮะ เคสนี้เราเลือกสีฟันให้ออกมาเป็นสีเหมือนฟันธรรมชาติ คนไข้ไม่ได้ต้องการที่จะเอาขาวขาวมากนะครับ ในกรณีที่น้องนักศึกษาทันตแพทย์ที่เพิ่งจบใหม่หรือว่ากำลังใกล้จะจบเนี่ย ถ้าอยากจะดูเคสกับคุณหมอสุนิลเนี่ย กัดฟันสิครับ สามารถนัดเข้ามาดูเคสได้นะครับ ทางคลินิกพร้อมแล้วก็เราจะให้ความช่วยเหลือนักศึกษาทุกคนที่แบบยังไม่เข้าใจว่า Smile Makeover ทั้งเคสเนี่ยทำยังไง ที่นี่เดี๋ยวทีมหมอของเราจะเป็นคนสอนให้และผู้ช่วยทันตแพทย์ที่อยากจะเข้ามาร่วมงานกับหมอ คุณหมอยินดีนะครับ มาเป็นพาร์ทไทม์หรือ full time ก็ได้ เรารับอยู่ทั้งหมดตอนนี้ 50 อัตรานะครับ ก็สามารถนัดได้เข้ามาได้เลย โย